กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย
วันที่ 19 กรกฎาคม 2564 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ดำเนินการสอบเพื่อประเมินสมรรถนะในการคัดเลือกพนักงานราชการเฉพาะกิจ ตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานจำนวน 6 อัตรา ดูวิธีการสอบสัมภาษณ์ มีผู้เข้ารับการประเมินจำนวน 217 คน โดยมีนายเนธิประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก เป็นผู้ควบคุมการดำเนินการสอบ ในการสอบคัดเลือกครั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากดำเนินการสอบภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ตามมาตรการของจังหวัดตากอย่างเคร่งครัด ดังนี้ จำกัดจำนวนผู้รับการประเมินโดยมีการจัดแบ่งช่วงเวลาเพื่อเข้ารับการประเมินเป็น 6 ช่วงเวลา ช่วงเวลาละ 36 คน สถานที่ในการลงทะเบียนในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้ดี และจัดจุดพักคอยเพื่อเข้ารับการประเมินตามหลัก Social Distancing และมีการทำสัญลักษณ์เพื่อเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล จัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของผู้รับการประเมินและเจ้าหน้าที่ จัดให้มีแอลกอฮอล์เจล 70% เพื่อทำความสะอาดมือตามจุดเสี่ยงต่างๆ หรือจุดที่มีการสัมผัสร่วม กำหนดให้ผู้เข้ารับการประเมินและเจ้าหน้าที่ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับท่านหัวหน้าเนธิประเสริฐวงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากนะครับสวัสดีครับหัวหน้า อยากให้หัวหน้าพูดเกี่ยวกับภาพรวมของการ จัดสอบประเมินสมรรถนะในวันนี้ด้วยครับ
ครับสำหรับในวันนี้นะครับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากได้ดำเนินการสอบสัมภาษณ์น้องๆเพื่อมาเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับมีน้องๆให้ความสนใจถึง 217 คนนะครับ และที่สำคัญโครงการนี้เองเราได้ดำเนินการขึ้นภายใต้นโยบายทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิการใช้เจลล้างมือแล้วก็การรักษาระยะห่างทางรัฐบาลได้มีนโยบาย ในการที่ให้จ้าง น้องๆเพื่อมาเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจนะครับซึ่งนับว่าเป็นโครงการที่ดีที่จะได้มีน้องๆเข้ามาช่วยงานในส่วนราชการต่างๆครับ ขอขอบคุณน้องๆผู้เข้าสอบทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วยดีและมีการใส่แมสแล้วก็รักษาความสะอาดการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบแล้วมาเป็นสมาชิกร่วมกันทำงานครับ
โดยผลการสอบคัดเลือกสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตากจะประกาศรายชื่อ ผู้ผ่านการเลือกสรรและขึ้นบัญชีผู้ผ่านการเลือกสรรเพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจตำแหน่งนักวิชาการแรงงานภายในวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ศาลากลางชั้น 1 จังหวัดตาก หรือทางเว็บไซต์ tak.labor.go.th หรือทางเพจ Facebook สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน เรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย